สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิออกไปไฮ่ไปนาคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็เลยสิถ่ายภาพบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ให้เบิ่ง ก็เป็นทางเลียบห้วยพี่น้อง เลียบห้วยหนองเอี่ยน น้ำก็เต็มอยู่ น้ำหลาย เพราะว่าน้ำมากหัวปี มองดีๆ ก่อน นาเพิ่นก็ไถฮุด ผู้ลางคนก็หว่าน ส่วนมากก็หว่านแล้วพี่น้อง นี่แปลงนี้เพิ่นก็ ตรงนี้เพิ่นก็ไถฮุดไว้อยู่ ฝั่งทางนั้นก็เป็นดอนตะปู หลักบ้านหลักเมืองของไทบ้านนี่ล่ะ อันนี้ก็คือแก้มลิงพี่น้อง เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก หนองแหน หนองแหน ไทบ้านเอิ้นหนองแหน ทางหน้าก็เป็นแคนกุดเก่าพี่น้อง แต่ว่าก็ลอกแล้ว บ้านเสาเหล้า ทางเลียบห้วยแล้วพี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่เช่าอยู่นะ พ่อใหญ่เช่า เดี๋ยวสวยๆ เจอกันเด้อ มื้อนี้ไปนาให้ข้าวก่อน มื้อนี้เพิ่นก็หว่านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สายน้ำล้น ทางคอนกรีตพี่น้อง แต่ก็สิสุดแล้ว ทางหน้านี่ล่ะ มีไฟส่องสว่างมาหลายหลักอยู่ ทางไปทางเดียว หว่านไปแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง สุดนี้ สุดแล้ว เป็นทางลูกรัง ทางหินคลุกเลยพี่น้อง แต่ก็พอแล่นได้อยู่ พอไปพอมาอยู่ น้ำก็หลายปีนี้ น้ำมากกว่าหัวปีเลยปีนี้ น้ำมากเดือนพฤษภาหลายสิบปีแล้วพี่น้อง พอได้สิเห็นนี่ล่ะ ตกสองเทื่อ หนักๆ สองเทื่อ น้ำล้นฝายล้นทวนทวน เคยถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่พี่น้อง อ้าว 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 เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นน้อย มา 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 นี่ก็สะพานข้ามห้วยพี่น้อง ไป ไป ไปเลย ไปเลย ไปเลยเฮา อย่าแล่นตัดหน้ารถเด้อ ไป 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 เออ ไป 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 น้ำหลายพี่น้อง หว่านแล้ว ได้ประมาณอาทิตย์กว่า เริ่มเกิดแล้วพี่น้อง เขาเห็นต้นแล้ว ประมาณจัก 200 กว่าเมตร ถึงสวนแล้ว เขาเริ่มเขียวเห็นแล้ว ฝนตกลงมาแล้วก็อุดมสมบูรณ์เขียวเบิดแล้วพี่น้อง อิหยังก็ได้ เขาเริ่มเกิดหลายแล้ว แต่ว่าทางหน้าที่เห็นเขียวๆ เพิ่นหว่านตมนี่พี่น้อง นกด้วย นกหมู่โตสีมนๆ โตใหญ่ๆ พี่น้อง นกอิหยัง ปากยาวๆ หากินนำไฮ่นา นกกินพืชหรือนกกินสัตว์เนาะนี่เนาะ อ๋อ กำลังสิเริ่มพอขังน้ำเอาจอยแจได้แล้วพี่น้อง ยาวเติบแล้ว หว่านได้ 2 อาทิตย์แล้ว หว่านตม หว่านตม พี่น้อง น้ำหลายนี่ น้ำหลายเลยล่ะ ทางเข้าสวนเลยพี่น้อง ฮอดสวนแล้ว นี่ถึงสวนแล้ว สวนก็ยังฮกอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนเนาะ ตัดหญ้างัวพอดี กันเลย โอเค ถึงสวนแล้วพี่น้อง สภาพสวน ตัดหญ้าแปนแล้วเด้ว่างั้น ถืกฝนขึ้นมาใหม่เขา ตัดหญ้าให้งัว ถึงสวนแล้ว นี่ก็บ่อกบ นี่ก็บ่อฮวก ทางบ่อฮวก สองบ่อนั่นก็เป็นบ่อกบรุ่นพี่น้อง กบกำลังงามส่ำหน่วยไข่ เอ๊ะ ถึงแล้วพี่น้อง ถึงที่หมายแล้ว ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ชมแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้แหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ หารุ่นก็สิหาแนวดีๆ มาฝากพี่น้อง สวัสดีครับ